คือภาคตะวันออกเนี่ยถือได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของรถไซเคิลเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันมีมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับพี่ยา
ผมจำความได้ครับมันมีแล้วปัจจุบันเนี่ยอายุหกสิบแล้ว
ฮะ ฮะ
ก็ผมจำความได้ครับมันก็ต้องก่อนหน้านั้นเยอะ
นะ
ผมผมก็เคยขี่นะแต่จริงผมว่ามันสตาร์ทด้วยรถ
ฮะ
factory
อ่า
ผมสตาร์ทขี่โดยรถโรงงาน แต่นี้อ่ะผมก็นึกสนุก
อ๋อ
มันมีรายการแข่งรายการใหญ่อยู่ คือ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ Cycle Cross เป็นรายการใหญ่ที่สุดแล้วในประเทศไทย ผมก็เอาโนวาสี่เกียร์นี่แหละไปทำมังกรลอยเพื่อไปแข่งกับเขาในรุ่น
ครับ
standard
อ่า
ผมว่านะ Super Cub เนี่ยมันมีมานานมากแล้วตั้งแต่ วาย แปดสิบ นู้นน่ะ
ใช่ใช่ไอยุคนั้นน่ะคือยุคที่
เออ
วาย แปดสิบเอฟอาร์
วาย เจ็ดห้าเอฟ
แปดสิบ
อาร์ แปดสิบ มันมีมานานแล้ว
ที่แต่ก่อนเนี้ย เขาเรียกรุ่นน้าผี
ใช่ครับ
ก็คือมีแต่โครงแล้วก็มาใส่ล้อวิบาก
ครับ มันมีมานานแล้ว
ฮะ
แต่ว่าคือเวลาเปลี่ยนไปทุกอย่างมันก็พัฒนาเทคโนโลยีมันก็พัฒนาไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย
อ่า